เราไม่สามารถเตรียมเด็กยุคใหม่โดยวิธีการสอนแบบเดิมได้อีกต่อไป เพราะเด็กในวันนี้ไม่ได้ต้องการแค่ความรู้ แต่ต้องการห้องเรียนที่ให้เขาได้คิด ได้ลอง และได้เติบโต AFAST Smart School โครงการที่พลิกโฉมการสอนสู่ห้องเรียนอนาคตโดยมุ่งเน้น ปรับกระบวนการสอนเน้นสมรรถนะ เน้นให้เด็กลงมือทำ คิดเป็นทำได้จริง บูรณาการเทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อการศึกษา ใช้ดิจิทัลเป็นเครื่องมือเปลี่ยนห้องเรียนให้ทันโลก สร้างประสบการณ์การเรียนรู้ที่ทันสมัย และเสริมสร้างการเรียนรู้แบบ Active Learning ให้กับนักเรียน พัฒนาระบบสนับสนุนและเครือข่ายการเรียนรู้สำหรับครู เพื่อให้ครูสามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง และออกแบบการสอนที่ตอบโจทย์ความต้องการของนักเรียนในศตวรรษที่ 21 อย่างมีประสิทธิภาพ AFAST Smart School พลิกโฉมห้องเรียนด้วย 5 เสาหลัก เพื่อพัฒนาครูให้เป็นนักออกแบบการเรียนรู้ สร้างสภาพแวดล้อมให้นักเรียนได้ลงมือคิด ทำ และเติบโต Skills Driven เน้นการพัฒนาทักษะสำคัญ ทั้งทักษะด้านดิจิทัล การบริหารจัดการตนเอง การคิด และการทำงานร่วมกันเป็นทีม เพื่อให้คุณครูสามารถประยุกต์ใช้ในการออกแบบการเรียนรู้ ที่ส่งเสริมการพัฒนาผู้เรียนอย่างรอบด้าน Mindful Learning การเรียนรู้แบบตระหนักรู้ เน้นการสอนที่สร้างกระบวนการคิดเชิงลึก และการเรียนรู้ด้วยตนเอง Adaptive Teaching การสอนที่ยืดหยุ่นและปรับให้เหมาะสมกับผู้เรียน Reflective Practice การสอนที่เน้นการทบทวนและพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อปรับปรุงกระบวนการสอน Technology Integration การบูรณาการเทคโนโลยีในกระบวนการเรียนการสอน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ที่ทันสมัย เส้นทางการพัฒนาครูสู่การออกแบบห้องเรียนอนาคตผ่าน 3 กระบวนการเรียนรู้ Learn Do Show Learn เราเริ่มต้นจากการเรียนรู้และทดลองที่ไม่ใช่แค่การฟัง แต่เป็นเวทีให้ครูได้ลงมือคิด ออกแบบและแลกเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆ เติมแรงบันดาลใจ รู้จักตนเอง เข้าใจผู้เรียน ใช้เทคโนโลยี EdTech และออกแบบการเรียนรู้ที่มีความหมาย ดู จากนั้นก้าวสู่การลงมือทำจริงในห้องเรียน ครูได้ทดลอง ปรับใช้ และพัฒนาการสอนให้เหมาะกับผู้เรียนในโลกยุคใหม่ โชว์ และสุดท้ายคือการแบ่งปันความรู้ หรือโชว์ผลลัพธ์ ในงาน Future Classroom Changemaker Awards เพื่อเชิดชูครูผู้ขับเคลื่อนห้องเรียนสู่อนาคต สร้างแรงบันดาลใจสู่เพื่อนครู วันนี้ AFAST Smart School พร้อมแล้วที่จะขยายผล ขับเคลื่อนโครงการผ่าน 8 พันธมิตรหลัก เพื่อสร้างการเรียนรู้ที่มีความหมายกับเด็กไทย SCB Academy ยังคงมุ่งมั่นขยายผล AFAST Smart School ร่วมกับพันธมิตรเพื่อสร้างห้องเรียนแห่งอนาคต ออกแบบการเรียนรู้ที่มีความหมาย สอดคล้องกับเป้าหมายยุทธศาสตร์การศึกษา 20 ปี มุ่งเน้นปรับกระบวนการสอนที่มุ่งเน้นสมรรถนะ บูรณาการเทคโนโลยี และนวัตกรรมเพื่อการศึกษา พัฒนาระบบสนับสนุน และเครือข่ายการเรียนรู้สำหรับครู เพื่อให้ครูพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง และออกแบบการสอนที่ตอบโจทย์ความต้องการของนักเรียน ในศตวรรษที่ 21 อย่างมีประสิทธิภาพ